ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ถามมาเยอะว่า ผมไป remap มาไปจูนมา boost boost เอ่อเทอร์โบเนี่ย ทน หนึ่ง อีซู หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจะทน boost ได้ กี่ปอนด์นะครับ นะครับกี่ปอนด์ก็สองโลนะครับ หนึ่งปอนด์ สิบสี่ปอนด์เท่ากับหนึ่งโลนะครับสิบสี่ปอนด์ก็ขับหนึ่งโลก็สามสิบปอนด์ก็ประมาณโลนิดๆโลเกือบสองโลนะครับก็ถือว่าหนักนะ ครับจากโรงงานนี้เขา ถามว่าให้มาเยอะเยอะครับเพราะว่าเครื่องรถรถ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย บล็อกมันเล็กมากนะครับ ก็คือต้องรีดแรงม้ารีดแรงบิดออกมาให้ได้นะครับ ไม่ได้ไส้อะไรไม่ได้ใหญ่เหมือนพวก สามพัน สองพันห้าร้อย อะไรพวกนี้นะนะครับ ก็บูททนอยู่ที่ประมาณสามสิบปอนด์ครับห้ามเกินนะบอกกันเลยห้ามเกิน นะจูนยังไงก็ได้สามสิบปอนด์นะถ้าสามสิบห้า สี่สิบนี่ รับประกันได้นะครับบิน <laughs> ถ้าใช้งานทุกวันนี้เรียบร้อยนะครับนะแต่ถ้าว่าจูนมาอะไรมาเอามาจอด ก็ไม่รู้ผลแต่ถ้าว่าเอามาใช้งานสเต็ปใช้งานคือแบบสามสิบปอนด์พอ นะครับถามว่าทนไหมแปรผัน แปรผันผมก็ไม่ไม่ ไม่สันทัดเรื่อง ความทนสักเท่าไหร่นะครับแต่เดิมๆนี่ทนอยู่ นะครับ เดิมๆนี่ก็ถามว่าทนไหม <laughs> ก็ยังว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าถามว่าทนไหมก็มันอยู่ที่การขับขี่ของเอ่อแต่ละบุคคลครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่าไปเค้นรอบอย่าไปเหยียบมากอย่าไปแช่นานเนี่ยเดิมๆก็พังได้ อย่าไปแช่อย่าไปกดยาวแบบเบนซินไม่ได้นะครับดีเซลเนี่ยนะ ก็เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นี้ก็ บล็อกมันเล็กเขาก็เลยรีดเทอร์โบให้ boost มันสูงเพื่อรอบต้นได้มาไว นะครับเพื่อ ให้ แรงบิดแรงม้าแรงบิด ออกมาได้ประมาณนี้ที่เขาต้องการนะครับเพื่อให้แรงม้าแรงบิดออกมา อีซูซุทุกรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเทอร์โบเปาะ เปาะจริงไหมไม่ก็อยู่ที่คนขับนะครับผมขับมาทุกรุ่น ถ้าว่าขับ แช่แบบเหยียบนะแม่งพังหมดอะจริง อย่ามาโทษว่าอีซูซุเทอร์โบเปาะนะ โทษว่าคนขับมากกว่านะครับว่าแช่ยาว ไหมเคยแช่เบนซินแล้วอย่ามาแช่ดีเซลนะ นะ ดีเบนซินเนี่ยแช่เป็นกิโลนะข้ามจังหวัดได้เลยนะ <laughs> นะครับแต่ดีเซลนี่อย่าไป แช่คือแช่นั้น ระยะร้อยร้อยเออละโลสองโล ก็เสี่ยงแล้วนะครับ นะครับก็ต้องดูด้วยว่า torque มันมหาศาล นะครับ torque แรงม้าแรงบิดเนี่ยมันมหาศาลดีเซลเนี่ยในรอบต้นนะ แต่ไปปลายเนี่ยอย่าไปสู้กับดีเซลไอ้เบนซินเลยนะครับ ก็คือว่าเขารีดแรงม้าออกมาให้ได้ก็ ก็ขับกันระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า boost มันเยอะอยู่นะสามสิบปอนด์ นะครับ เยอะอยู่ ถามว่า มันก็เปรียบเทียบเหมือนรถ เหมือนรถแต่งเลยนะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันรถแต่งเลย เดิมๆโรงงานเนี่ยเหมือนรถแต่งออกมาเลย เทอร์โบมันก็ boost เยอะเกินไปหน่อย แต่ว่าก็ถามว่ามาตรฐานไหมมาตรฐานของเขา ถ้าว่าต่ำกว่านี้ รถก็ไม่วิ่งอีกอะนะครับ นะครับ ต่ำกว่านี้รถไม่วิ่งแน่นอน เพราะว่าเขาเซ็ตค่าแรงม้าแรงบิดออกมาไม่ได้หมดแล้ว ต้องเป็นไปตามเขานะครับ ต้อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจะต้อง สามสิบ นะ หรือว่าจะแต่งเปลี่ยนเทอร์โบก็ สามสิบห้า สี่สิบ ขึ้น แต่ถึงอย่าถึง ห้าสิบ แค่นี้ สี่สิบ ปอนด์ นะครับ หนึ่งกิโลกรัมอ่ะ สิบสี่ ปอนด์เท่ากับ หนึ่งกิโล ยังไม่รวมแรงกระแทกนะ <laughs> แรงกระแทกเข้าไปอีกเยอะเลยนะครับ แรงกระแทกแรงกระทุ้ง เดี๋ยวคีบข้างในมันจะเป็นคีบ คีบใบพัดปิดเปิด เดี๋ยวมันจะเสียนะ คือ คือเปราะมาก แปรผัน ถามว่าอีซูเปราะรุ่นเดียวไหม เปราะทุกรุ่นนะครับ ถ้าว่าแปรผันอะ อยู่ที่คนขับที่ผมบอกอะนะ นะ เกรด โลหะอะไรเนี่ยผมเช็คดูละ เมื่อแม่งเหมือนกันเลย ไม่ได้ต่างจากกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกจุด <laughs> นะครับ อยู่ที่คนขับนะ แล้วก็ดูแลกอง ดูแลกอง ว่า อุดตันไหม ถ้าเป็นกองเดิม ถ้าเป็นกองเดิมก็มันเปลี่ยน มันเป่าทุก สองพัน โล ถ้าไม่มีงบ ก็ ถ้าไม่ ถ้าใครไม่มีถังลมก็ไปให้ร้านปะยาง เป่าให้ ยี่สิบบาทนะครับ ถอดออกมาเป่า อันนี้ผมก็ใช้กองเดิมอยู่ เดี๋ยวผมว่าจะไปใช้กอง ไอ้ผ้า นะครับ ที่ว่ารุ่นใหม่มานี้ก็ล้างน้ำไล่นะครับ รุ่นใหม่ ไอ้น้ำมันเครื่องก็ทิ้ง ทิ้งลงตรงนี้นะ ไม่ได้ทิ้งกลับนะ โอเค ก็ประมาณนี้ วิธีเช็คเทอร์โบรั่ว เดี๋ยวค่อยดู อันนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า ก็ถามมากันเยอะนะครับ สักสามสิบปอนด์นะครับ สรุปแล้ว ห้ามเกินนี้ ถ้าเกินนี้ไม่รู้อ่ะ <laughs> ตัวใครตัวมันครับ สเต็ปใช้งานเหนียวๆอยู่นะ นะครับ ก็ดูแลน้ำมันเครื่อง ดูแล สิ่งต่างๆนะครับ อุด อี จี อาร์ ด้วยนะครับ อุด อี จี อาร์ ทิ้งไอ้น้ำมันเครื่องด้วยนะ แต่อย่าบอกหาว่าผมช่องผมบอกนะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวอันนั้นมางานเข้าอีก <laughs> สิ่งแวดล้อมอะไรนะ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ก็คร่าวๆนะครับ ก็เทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า ทน boost ทนนั้นได้ สามสิบ ปอนด์เต็มที่ละนะครับ เขารีดแรงม้ามามหาศาล เครื่องบล็อกเล็กนะครับ ก็ดีครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ประหยัด แต่ก็ไล่ไล่เกียร์สักนิดนึง มันไม่ปูดปาร์ตอย่างเขาหรอกนะ ถ้าอยากปูดปาร์ตก็ไปใส่กล่องนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เป็นความรู้ ท่านใดที่ถามมาก็ตอบให้หมดนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้เป็นการเขียนสิ้นปุถุนาเพียงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ